สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวยก็พามาอยู่ที่โชว์รูมขายรถกระบะมือสองนะคะ V88 สาขาบางพลีจังหวัดสมุทรปราการกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะจ๊ะสวยเองก็มีรถกระบะมือสองนะคะ ราคาถูกผ่อนสบายๆนะคะ มาแนะนำให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันนะคะ คุณพี่ท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะมือสองพร้อมใช้งานนะคะ และที่สำคัญนะคะ เวลาผ่อนหมดนะ สามารถโอนรับเล่มกันได้ 100%นะคะ วันนี้สวยมี Toyota Vigo นะคะ มาแนะนำให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะจ๊ะ ค่ะสำหรับ Toyota ที่สวยได้พูดถึงเมื่อกี้ก็เป็นคันนี้เลยนะจ๊ะ เป็น Toyota Vigo Smart Cab เปิดแคปได้นะจ๊ะ เป็นรุ่น J ไฟฟ้านะคะสำหรับคันนี้นะ เป็นเครื่องยนต์ 2,500 cc นะคะ คันนี้เป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะคะ เป็นรถยนต์ปี 2012 นั่นเองจ้ะ ราคาขายนะคะ หน้าร้านขายอยู่ที่ 369,000 บาทนะคะ มีส่วนลดมามอบให้กับพี่ๆที่ติดตามสวยมาจากช่องทาง YouTube นะคะ รับส่วนลดกันไปเลยนะจ๊ะที่ 10,000 บาทนะคะ เหลือราคาขายเพียง 359,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ในส่วนของเงินดาวน์นะคะ ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นนะจ๊ะ อยู่ที่ 9,000 บาทนะคะสำหรับ Toyota Vigo คันนี้นะคะ พี่ๆฟังไม่ผิดนะคะ คันนี้ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 9,000 บาทนะคะสำหรับค่างวดก็ผ่อนได้สูงสุดถึง 7 ปีนะคะ คันนี้จะผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ 6,500 กว่าบาทนะจ๊ะ ในส่วนของค่างวดนะ จะผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ 6,500 กว่าบาทนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจและกำลังมองหารถกระบะมือสองดาวน์น้อยผ่อนถูกนะคะ สวยขอแนะนำ Toyota Vigo Smart Cab J ปี 12 คันนี้เลยนะจ๊ะ ถือว่าตอบโจทย์พี่ๆได้ดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Toyota Vigo คันนี้นะ โทนด้านในเป็นโทนสีดำล้วนนะคะ ตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ทางโชว์รูมแถมที่หุ้มเบาะหนังสีดำให้ 1 คู่หน้านะจ๊ะจะเป็นประมาณนี้นะคะ เปิดแคปได้นะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายนะคะ นอกจากพี่ๆจะได้โปรโมชั่นนะคะ ส่วนลดที่ 10,000 บาทแล้วนะคะ สวยยังมีโปรให้พี่ๆได้ขับฟรีด้วยนะคะ หลังจากที่ออกรถไปนะคะ มีโปรขับฟรีอยู่ที่ 30 วันถึง 45 วันนะจ๊ะ มีการรับประกันให้ด้วยหลังการขายนะคะ นาน 3 เดือนหรือ 15,000 กิโลเมตรนะคะ ในส่วนของการรับประกันนะจ๊ะ ฟรีค่าช่างค่าแรง 1 ปีเต็มด้วยนะคะ รับประกันนะคะรถของเราผ่อนหมดสามารถโอนรับเล่มกันได้ 100% นะคะ ไม่มีปัญหาตามมาทีหลังอย่างแน่นอนนะจ๊ะ พี่ๆท่านใดที่สนใจกระบะ V2 ปีโทษทีค่ะกระบะวีโก้ปี 2012 นะคะ สนใจเป็นตัวรถคันนี้อยู่ติดต่อสอบถามสดเข้ามาได้เลยนะคะ ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นที่ 9,000 บาทนะคะ เน้นนิดนึงนะจ๊ะ ผู้เช่าซื้อต้องไม่ติดแบ็คลิสต์นะคะ อายุงานต้องเกิน 1 ปีขึ้นไปด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ 274 4654 นะคะสำหรับเบอร์ติดต่อนะ สนใจติดต่อสอบถามสดเข้ามาได้เลย สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากได้รถกระบะมือสองไว้ใช้งานนะคะ แต่ว่ายังติดปัญหาในเรื่องของเครดิต หรือที่เขาเรียกกันว่าติดแบ็คลิสต์นะคะ คนติดแบ็คลิสต์ไม่สามารถเช่าซื้อได้นะคะ แต่ยังสามารถเป็นคนกู้ร่วมหรือคนค้ำประกันได้อยู่นะจ๊ะใครที่สนใจนะคะ อยากได้รถยนต์มือสองไว้ใช้งานนะคะ ก่อนตัดสินใจเช่าซื้อรถยนต์มือสองนะคะ สามารถโทรเข้ามาพูดคุยกับสวยได้เลยนะคะ สวยยินดีให้คำแนะนำกับพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ต้องการรถกระบะมือสองไว้ใช้งานนะจ๊ะ สนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับใครที่สนใจกระบะวีโก้ที่สวยรีวิวไปเมื่อกี้นะคะ สามารถโทรติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ มีเพื่อนหรือมีญาติพี่น้องนะคะกำลังสนใจรถกระบะมือสองไว้ใช้งานนะคะ ที่ดาวน์น้อยๆผ่อนถูกๆนะคะ แนะนำเข้ามาหาสวยได้เลยนะคะ สวยมีค่าแนะนำให้สูงสุดถึง 5,000 บาทเลยนะจ๊ะสนใจก็ติดต่อสอบถามแนะนำเข้ามาหาสวยได้นะคะ สวยมีค่าแนะนำให้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอที่สวยได้แนะนำไปเมื่อกี้นะคะ สวยฝากพี่ๆทุกท่านนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สวยด้วยเนาะในช่องทาง YouTube แล้วก็จะมีทางเพจ Facebook กันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวยต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านกันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ